มีเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกเป็นเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาทำให้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บอีกสองผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพนาทีที่เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งกำลังหมุนคว้างหลายตลบอยู่กลางอากาศก่อนที่จะค่อยๆตกลงมาข้างล่างท่ามกลางความตกตะลึงของผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกควันสีดำจำนวนมากลอยคลุ้งเป็นวงกว้างหลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวตกสู่เบื้องล่างนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ใกล้ๆกับเมืองฟอร์ตลอเดอร์เดลในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาช่วง แปดโมงสี่สิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด ตามเวลาท้องถิ่น โดยเฮลิคอปเตอร์คันลำดังกล่าวเนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ของกู้ภัย เจ้าหน้าที่ก็มีอยู่สามนายกำลังเดินทางไปปฏิบัติภารกิจหลังจากได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือก่อนที่จะตกใส่อาคารอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งนะ แล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปสองคน แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยหนึ่งคน แล้วก็เป็นหญิงที่อาศัยในอพาร์ตเมนต์ด้วยหนึ่งคน แล้วก็บาดเจ็บอีกสองคนคือเจ้าหน้าที่บนเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ ซึ่งขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ยังไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะสำหรับสองนายที่ได้รับบาดเจ็บ คนที่บาดเจ็บที่เป็นเจ้าหน้าที่อายุ ห้าสิบ ปี เขาเป็นกู้ภัยที่ทำงานกู้ภัยดับเพลิงให้กับท้องถิ่นมาเป็นเวลา สิบเก้า ปีแล้วอะแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์เฮลิคอปเตอร์ด้วย ซึ่งทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยวิกฤตก่อนถึงโรงพยาบาล แล้วก็ ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีมาตลอด